ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับของฟรีใน map ที่มีชื่อว่า Singapore Wanderland นะครับ วิธีการรับของชิ้นนี้ให้เราทำการกด play นะครับ เมื่อเรากด play แล้วเนี่ย มันจะขึ้น cutscene นะครับ ให้เราดูจนจบนะ เมื่อ cutscene จบแล้วให้เราเข้าประตูแรกนะครับนะ หรือว่าประตูด้านซ้ายแหละให้เข้าไปเลยนะครับ เมื่อเราเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ เราจะถูก warp ไปยังด่านหนึ่งนะครับนะ เมื่อทุกคนเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราสังเกตหลอดด้านบนนะครับนะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือการเก็บตัวเหรียญที่เป็นสีฟ้าๆคือมันเป็นเหรียญหรือว่าเป็นเม็ดอะไรสักอย่างนั่นแหละนะครับ ที่เป็นสีฟ้าๆนะเราจะต้องเก็บจนกว่าหลอดด้านบนจะเต็ม 100 นะครับนะ ซึ่งตัวเหรียญพวกนี้หรือว่าตัวเม็ดพวกนี้เนี่ยจะอยู่ทั่วทุกที่เลยนะครับ ก็ให้เราเดินเก็บไปเรื่อยๆจนกว่าหลอดด้านบนจะเต็ม 100 อย่างที่ผมพูดไปแล้วนะครับนะ เมื่อเราเก็บหลอดเต็ม 100 เราก็จะได้ตัวของฟรีมานะครับนะ วิธีการรับของฟรีก็มีเท่านี้ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แชร์กดติดตามด้วยอย่าลืมซื้อเสื้อกลุ่ม Discord กดตามแฟนเพจแล้วก็สจริงด้วยสำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้แล้วครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบายขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ